สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับ CHAISORO คลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมีเหล่าแชมเปี้ยนออกมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลไม้ honey fruit ครับผมซึ่งเป็นผลไม้ช่วยฮิวเพิ่มพลังครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าแชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยจะเก็บ honey fruit ไปได้ทั้งหมดกี่ลูกครับผมเดี๋ยวเชิญพบกับแชมเปี้ยนตัวแรกเลยครับผมแชมเปี้ยนตัวแรกเชิญครับผม
ผมอาโมโมครับผม
อามูโม่เป็นไรเมียทิ้งเหรอ
อืมไม่ได้คิด
อ๋อเมียกินเยอะ
ใช่กินเยอะไปหน่อยแย่งข้าวผมกินหมดเลย
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดดิ อ๋อเป็น character อ๋ออ๋อโอเค
เออ
อ๋ออามูมู
โอ้ยอย่าโดนครับเย็นครับ
อ๋อครับผม
เย็นครับ
โอเคอ่ะยืนรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเชิญแชมเปี้ยนตัวต่อไปเลยครับผม
โนอาคาริค่ะ <laughs> ยีวิกให้หน่อย
เต้นแรงเลย อ่าโอเคชื่อชื่ออะไรนะ
อาคาริค่ะ
หนูอาคาริ โอเคขอเชิญแชมเปี้ยนตัวต่อไปเลยครับผม
ผมชื่อลีซินครับ
จะไปไหน
จะไปไหน
ยืนไปยืนกับเพื่อน
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้อ่าทางนี้ทางนี้เฮ้ยอุ้ย นี่ซินเหรอครับเฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
เปียผมครับเปียเปีย
เปียอุ้ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้ครับเนี่ย
โอ้โหเป็นประโยชน์มากครับ
ยังไง
ต่อน้ำเข้าหนีบฉีดตูดได้
เอาไปล้างตูดโอเคโอเคมา
ใช่ครับเอ้ยแต่ผมเล่นกับมันได้นะเล่นกับมันได้
ฮะเล่นไง เล่นไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวโดนฉกเฮ้ยเฮ้ย อย่าอ่อนไปอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเชิญพบกับแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายเลยครับผม
ผมกากา
อ่ะหนูเล็กวะเนี่ย ท่าขอดูท่าอีกทีหนึ่งท่าประจำตัวหนึ่งสองสาม
เออไม่ชัดเลยพี่เห็นปะ
เห็นไหมเห็นไหม ท่าประจำตัวเขาไหม
ไม่เห็นครับ
ขอขอขอให้เพื่อนแชมเปี้ยนดูท่า
ผมมันบังพุงตะกี้พี่ เอ้ยตบพุง
อีกทีหนึ่ง
ผมกากา
แดงกันนะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
มึงอยู่ข้างหลังจะเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ผ้าปิดตาไก่สั่งน้ำ
ไม่ใช่ เป็นถังเบียร์
โอ้ยได้เลยลุกขี้เมาพอดีเลย
กินเบียร์กินเบียร์โอ้โห เมียก็ด่าอีก
งานงานนี่งาน
อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะจะให้แชมเปี้ยน
เฮ้ยข้าไม่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ย
มีเสาด้วย
หลบซ้ายหลบขวา หลบซ้าย หลบขวา
เดี๋ยวเราไม่ต้องไม่ต้องทักเด็กไม่ต้องทัก
โอ้ย
โอ้ยพิษเข้าตาบอดแล้วมั้งอ่ะ
อ่ะมาเดี๋ยววันนี้นะจะให้แชมเปี้ยนทั้งสี่ท่านมาแข่งขันกันเพื่อรับลูกฮันนี่ฟุตอ่าลูกฮันนี่ฟุตเป็นยังไงทีมงานเอาตัวอย่างฮันนี่ฟุตเข้ามา
ไอ้ช่างแอร์ป่ะเนี่ย
ผมไม่เล็กนะครับ
โอเคขอบคุณครับอันนี้นะอันนี้คือลูกฮันนี่ฟุตเดี๋ยวให้แชมเปี้ยนแต่ละคนนะใช้ความสามารถและ skill ของแต่ละคนในการรับลูกฮันนี่ฟุตให้ได้เยอะที่สุดนะ
น้อยหน่า
ฮันนี่ฟุต ฮันนี่ฟุต
บ้านกูเรียกน้อยหน่า
ไม่ใช่
เรียกน้อยหน่า
ไม่ใช่ฮันนี่ฟุตอ่ะโอเคซึ่งกติกานะไม่ได้ให้รับธรรมดาเดี๋ยวจะให้รับ
วันนี้หนาวจังวะ
เดี๋ยวจะให้รับแบบ CHAISORO เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เป็นถุงนะถุงเก็บฮันนี่ฟุตทีมงานขอตัวอย่างอุปกรณ์หน่อยอ่ะก็มา
เป็นอย่างนี้ รับแต่ละคนไม่เลือกเลย
อันนี้คือถุงเก็บฮันนี่ฟุตเดี๋ยวจะเอามาติดที่ใต้จักรแร้ทั้งสองข้างแล้วเอามาแข่งกันทีละคนโดยกติกาเนี่ยจะจับเวลาหนึ่งนาทีในหนึ่งนาทีทีมงานเนี่ยจะส่งลูกฮันนี่ฟุตเข้ามาอย่างนิ่มนวลแล้วก็แชมเปี้ยนแต่ละคนต้องเก็บลูกฮันนี่ฟุตให้ได้เยอะที่สุดเดี๋ยวมาดูตัวอย่างการส่งลูกฮันนี่ฟุตอ่ะทีมงาน นี่อย่างนี้นะอืม
ใครปาเมื่อกี้ มันเหรอ
มัน
ไปก่อนเลย
เฮ้ย
แล้วแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้ skill แต่ skill เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอุปสรรคด้วยตาม skill ของตัวละครแชมเปี้ยนแต่ละตัวซึ่งแชมเปี้ยนคนไหนนะเก็บลูกฮันนี่ฟุตได้น้อยที่สุดคนนั้นก็จะโดนลงโทษอ่าซึ่งบทลงโทษเป็นอะไรยังไม่บอกอ่าโอเคมาเล่นคนแรกเลยอ่ะอามูมูคนแรกเลยมาเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่าอามูมูจะเก็บลูกฮันนี่ฟุตลงถุงไปได้ทั้งหมดกี่ลูกครับผม อ่าแชมเปี้ยนตัวแรกอะมูมู โอเคมีซาวประกอบ อุปสรรคคือพื้นลื่น อ่า
ระวังฟืนระวังไฟ
ไม่ใช่ยางโอเคมีเวลาหนึ่งนาทีเก็บลูกฮันนี่ฟุตให้ได้เยอะที่สุดนะโอเคเตรียมตัวจับเวลาเริ่ม
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยโดนแถวไข่
อ่าโยกรับโยกอ่าโยกรับอู้
โอ้ยได้หลายลูกเลย
โอ้ยเนี่ย
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาหยุดอ่า
แล้วกระดิ่งก็น่า
โอเคครับครบหนึ่งนาทีแล้วครับอ่ะมูมูครับ
เอาช่วยช่วยยกนะครับช่วยแรงยกครับ
โอ้โหเก็บไปซะเยอะเลย
เลยนะ
นี่ฮะอ่าครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลคะแนนครับว่าอามูมูเก็บลูกฮันนี่ฟรุตไปได้ทั้งหมดกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับถุงขวาได้สิบเอ็ดลูก เดี๋ยวมาดูถุงซ้ายนะครับ
น่ามารับจ้างวะน้องมึงเนี่ย
สิบสอง สาม แปด สิบเก้า ยี่สิบครับผมสรุปครับอามูมูเก็บลูกฮันนี่ฟรุตไปได้ทั้งหมดยี่สิบลูกครับผม โอ้โหสุดยอดมากครับถือว่าทำไปได้เยอะแต่ก็ไม่รู้นะเผื่อคนอื่นอาจจะเยอะกว่าอาจจะโดนลงโทษก็ได้อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นกับตัวแชมเปี้ยนตัวต่อไปครับผม มาผู้เข้าแข่งขันตัวที่สองอาคาลิอุปสรรคเป็นแป้งจะมาจากทุกทิศทางเลยมีเวลาหนึ่งนาทีเก็บฮันนี่ฟรุตให้ได้เยอะที่สุดเตรียมตัวจับเวลาเริ่ม
เอ้ยเอ้ยได้แล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันเอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่แหละเอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยสามสองหนึ่งเอาเวลาหยุดหยุดทุกคนหยุดอ่า
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงแขนส่วนตัวปะเนี่ยอ่าโอเคหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวกูไปหากินก่อนนะ
ไม่ใช่กระหังอ่ะมาดูนะครับอาคาลิจะเก็บฮันนี่ฟรุตไปได้ทั้งหมดกี่ลูกมานับ หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสาม อาคาลิครับผมเก็บฮันนี่ฟรุตไปได้ทั้งหมดสิบสามลูกครับผมเป็นอันดับโลอยู่นะครับผมอ่าตอนนี้เหลือแชมเปี้ยนอีกสองตัวโอเคเดี๋ยวไปดูแชมเปี้ยนตัวต่อไปเลยครับผม
หนวดจะเยอะไปไหนเนี่ย
อ่า ตัวต่อไปลีซินอุปสรรคคือปิดตาหนึ่งข้างตอนนี้สถิติต่ำสุดนะนี่อ่าคือสิบสามลูกมึงทำได้มากกว่าสิบสามลูกแค่สิบสี่ลูกมึงรอดแล้วอ่ามาเตรียมตัวรับฮันนี่ฟรุตให้ได้เยอะที่สุดจับเวลาเริ่ม ยกรับพยายามยกรับ
โอ้ โอ้สองทีเอา
ตามอยู่เยอะ
เอาเอาอยู่ก็ยังหนีเออเออเออ
เฮ้ย เออ เออ เออเออโอ้ยโอ้ยตอนนี้ก็จุกโอ้ยคนที่แม่งปลาแรงที่หมายเลยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ย
แรงหน่อย
โอ้ย
แรงหน่อยโอ้ยไหนลูกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย สิบวิสุดท้ายสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา โอ้โห
เมื่อกี้เห็นแวบๆต้องหัวทีนึงใช่ไหม รู้เปล่าดอกของหัวใคร
เห็นตัวละครหายไปตัวนึงอ่ะ โอ้ย
ไอ้มึงปิดตาข้างนึงมึงเห็นได้ยังไง
มาเช็คดูว่าจะเก็บไปได้กี่ลูกจะเยอะกว่าสิบสามลูกหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบห้าลูก โอ้โหหนีตายได้สำเร็จครับผมตอนนี้อันดับโลนี่ยังเป็นมึงอยู่สิบสามลูก
หรือเปล่ายังมีใครคนหนึ่ง
ต่อไปตัวสุดท้ายรับให้ได้มากกว่าสิบสามลูกถ้าต่ำกว่ามึงโดนลงโทษมา
Hit it. That's what I'm talking about. Wait. Okay, now, from the beginning.
นะตัวสุดท้ายกากาสอุปสรรคของเขาก็คือถือถังด้วยมือข้างเดียว
จะมัดนี่จะมีเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ยังไม่ลำบากอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่ใส่น้ำสักสองลิตรไหม
ไปไปเติมมา
แค่น้ำหนักมันเนี่ยไอ้เหี้ยยืนก็ล้าแล้วมึงยอมแค่ยืนกลางแขนเฉยๆเนี่ย
ตอนนี้สถิติหนีตาย สถิติต่ำสุดนะสิบสามลูกทำให้ได้แค่สิบสี่ลูกมึงรอดแล้วไม่ต้องโดนลงโทษ
คิดเลขเป็นอยู่
เตรียมตัวเราฟังสัญญาณจับเวลาเริ่ม
เออ
ได้อยู่ ไอ้เหี้ยเฮ้ย รูอยู่ไหนวะ รูโอ๊ย
เขาแล้ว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 
เฮ้ย ก็พยายาม โอ้ยไอ้เด็กเหี้ยโอ้ยโอ้ยปิดโอ้ย กี่ลูกแล้ววะ
เฮ้ยไม่รับหันหน้ามารับหน่อยดิ
พยายามเข้าไปรับเข้าไปรับ พยายามจะเข้าไปรับอยู่
สิบวิสุดท้าย
สิบวิสุดท้าย
เก้า แปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ หมดเวลาหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าลงเพื่อนกูอย่าลงเพื่อนกู
ไอ้ด้าเรามีเรื่องที่งานกาชาติอีกแล้วเหรอ
โอ้ยพี่ผมยืนมองพี่
เฮ้ยหนึ่งสอง
ปลาจนโอ่งแตก
ผมห้ามผมห้ามแล้วผมวิ่งไปห้ามแล้ว
พยายามโอ้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ทันเออ
ไอ้มือเรื่องอะไรไต
ฮะ มือจับพี่ยัดเนี่ย
ไม่ต้องนับก็ได้มั้งเนี่ยห้ากับสองรวมกันเป็นเจ็ดลูกอันดับบวยเลยครับ
เอานับแบบตามตัวไหม
ชนะ
นับแบบ
ตามรอยแดง
ตามรอยแดงมึงชนะเลิศน่าจะชนะเอาตามรอยแดง
สรุปสำหรับคนที่โดนลงโทษรับได้น้อยที่สุดคือยัดห่า
ตอนนี้กูยังไม่โดนอีก นี่มันโดนไปแล้วเลยนะ
บทลงโทษก็คือจะถูกเม็ดน้อยหน่าลุมเป่าใส่หน้า
โอ้ยไม่เท่าไหร่หนักกว่านี้ก็โดนมาแล้ว
เราไปโดนอะไรมาวะเดี๋ยวไปดูบทลงโทษกันเลยครับผม มาบทลงโทษกินน้อยหน่าแล้วลุมเป่าเม็ดใส่หน้า
ไม่ได้แบบเม็ดที่กินไว้แล้วหรือขายตามถุงเม็ดน้อยหนา
เดี๋ยวมันไม่สดเดี๋ยวกินเร็วๆเลยเคี้ยวเร็วโอ๊ยโอ๊ยเป่ามันอ่ะมาทุกคนพร้อมนะเตรียมตัว หนึ่งสอง
เข้าตาแน่
สามเริ่ม
ปั๊มปั๊ม อุ้ยเด็กเหี้ย
พี่
อุ้ยยังเหม็นมึงจะเอาลงมาไหมเนี่ย
เอ้าก็เป่าไง
เอาแต่เม็ดน้อยหนาเนี่ยไปแถบเนี้ยเมื่อกี้พิมพ์ก็มาเลยสัตว์ พี่น้องร้องเพลงไหมเนี่ย
น้อยหนาเน่าน้อยหนาเน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นยาเส้นใครวะ
นี่เลย
กูยังไม่ได้เป่าเลย
จมูกพี่วะ
แป๊บนึงครับน้อยหนาหมดยัง
ยัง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 
หมอเมียพี่
เขาให้เป่าโอ้ยไอ้เหี้ยนี่จะจะจ่อนะแถวหน้ากลัวไม่ได้ยอดนะ โอ้ยสัตว์
โอ้ยเลิกเลิกเลิกกูไม่เล่นด้วยนะเลิกเลิก
แบบพวกขยะแขยง
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
นู่นยัดตายกูปา
อ่าเป็นไงพวกมึงได้ฮันนี่ฟรุตกันไปได้เพิ่มพลัง น้อยหนาเน่าปะเนี่ยอ่ะสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมก็อย่าลืมไปเก็บ Honey Fruit เพื่อเอาไว้เพิ่มเลือดกันได้ในเกม LOL Wild Rift รวมทีมกับเพื่อนๆ ทดสอบทักษะของคุณในการต่อสู้แบบ ห้าต่อ ห้า สำหรับเกมประเภท MOBA ในการแข่งขันด้วยทักษะระดับสูงที่คุณคอยมองหาได้มาถึงแล้ว พร้อมกับได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับมือถือและคอนโซล พร้อมการควบคุมที่ปรับปรุงใหม่ และการแข่งขันที่คล่องตัว ดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผม
ดาวน์รถที่ไหนครับ
โชว์รูมครับผม
เต็นท์รถก็ได้มือสองอ่ะก็ดีถูกหน่อยแต่มึงต้องรู้จักเจ้าของเต็นท์หรือว่ากด
เขาเล่นมุก
เล่นมึงดีกว่า กูไม่เล่นละเล่นมึงดีกว่า
เอาเว้ยโหลดมาแล้วอ่าเลือกตัวละครก่อนตัวละครเพียบเลยเว้ยเฮ้ย ตัวอะไรดีวะเซตไอเซตดีไหม เอาตัวไอยัดดีวะกากัสอ่าไม่เอาไม่เอา ตัวไหนดีวะ นี่ดีกว่านี่นี่นี่เอาตัวนี้สาวๆดีกว่านี่อาลิอ่าโอเค เฮ้ยนี่โอ้ยทีมกูมีใครมั่งกากัสอ๋อเอ้ยมีตัวไอยัดด้วย โอ้ทีมนี้เขาเรียกว่าทีมเทพทีมทีมไปลุยอืมไหนดูทีมฝั่งตรงข้ามดิโอ้โอ้ยฝั่งนู้นก็มีกากัสอืมเฮ้ย ไม่เท่าไหร่ตัวไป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 ตีคีปก่อน ชัว ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆบวกบวกบวกอืมอืมอ้าวเหี้ยตายเลยสัตว์เฮ้ยนี่ไม่มาช่วยกูชัวชัวไป combo set อะไรจะหนีจะหนีป้าบป้าบเอ้ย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 ไปสัตว์ป้อมมึงแตกแน่สัตว์สัตว์สัตว์ อืมไหนกูดูตอนบ้านแล้วขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านไปเพื่อนเพื่อนลุยลุยสัตว์ป้อมมันป้อมจะแตกแล้วเอ้ยแตกป้อมแตกครับ Victory เย่อ่าโอเคครับผมถ้าสนใจฮะไปโหลดมาเล่นกันได้ครับ L O L Wild Rift ครับผมโหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับโคตรมันครับผมไปเล่นต่อ